ตามประวัติความเป็นมานั้น คำว่าพนม เป็นภาษาเขมร ซึ่งแปลว่า ภูเขาลำเนาไพร หรือชาวท้องถิ่นเรียกว่า ปากนม หรือพนม เป็นคำบอกถึงความหมายของสถานที่แห่งนั้น ตามหลักฐานบางอย่างสันนิษฐานว่า มีภูเขาเป็นรูปนม บางก็ว่าพนมมือ แต่เดิมอำเภอพนมมีชื่อเรียกว่า อำเภอชะอุ่น เป็นอำเภอตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ตั้งอยู่ฝั่งขวาของคลองชะอุ่น การปกครองขึ้นตรงต่อเมืองนครศรีธรรมราช โดยมีหลวงปราบปทุตราช เป็นนายอำเภอคนแรก ตามประวัติกล่าวไว้ว่า เหตุที่ตั้งเมืองนั้น เพราะบริเวณหัวแคว้นด้านนี้ชุกชุมไปด้วยอันธพาล ทางการจึงก่อตั้งเป็นอำเภอเพื่อปราบอันธพาลนั่นเอง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ทางราชการได้แบ่งการปกครองเป็นมณฑล จึงย้ายอำเภอชะอุ่นมาขึ้นกับมณฑลชุมพร ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม อำเภอชะอุ่นได้ถูกลดฐานะเป็นกิ่งอำเภอ ชื่อว่ากิ่งอำเภอปากพนม โดยมีขุนพรหมธนารักษ์ ดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอ ผู้เป็นหัวหน้าประจำอำเภอคนแรก ในที่สุดคำว่าปากได้หายไป เหลือเพียงชื่อว่า กิ่งอำเภอพนม แล้วได้ยกฐานะเป็นอำเภอพนมอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์บางส่วน เนื่องจากตำบลคลองชะอุ่น เป็นที่ตั้งของวัดแม่พระองค์อุปถัมภ์ หรือโบสถ์คริสต์ อำเภอพนมมีเนื้อที่โดยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น ไร่ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติถึงสองแห่ง คืออุทยานแห่งชาติเขาศก และอุทยานแห่งชาติคลองพนม ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของอำเภอพนม เป็นภูเขาสูง โดยเฉพาะทางทิศตะวันตก มีกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่ทั้งหมด มีที่ราบเชิงเขาเพียงเล็กน้อย มีลักษณะเป็นลอนลูกฟูก เป็นต้นกำเนิดของลำคลองสองสายที่สำคัญคือ คลองศก และคลองพนม ซึ่งไหลลงสู่แม่น้ำพุมดวงและแม่น้ำตาปี ลักษณะภูมิอากาศตอนเช้าของอำเภอพนมนั้น จะมีอากาศหนาว มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี คล้ายลักษณะทางภาคเหนือของประเทศไทย จนกระทั่ง สิบนาฬิกาเป็นต้นไป อากาศจึงกลับสู่ภาวะปกติ ลักษณะภูมิอากาศแบบนี้เอง จึงได้รับสมญานามว่า เขาเสียบหมอก แต่ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไป จะมีลักษณะอากาศร้อนและอบอุ่น มีสองฤดูคือ ฤดูร้อนและฤดูฝน ฤดูร้อนก็จะร้อนอบอ้าว เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ส่วนในฤดูฝนอากาศจะเย็น มีฝนตกและมีหมอกหนาแน่น อำเภอพนมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้าน ได้แก่ พนม สิบสาม หมู่บ้าน ต้นยวน สิบสอง หมู่บ้าน คลองศก แปด หมู่บ้าน พลูเถื่อน ห้า หมู่บ้าน พังการ ห้า หมู่บ้าน คลองชะอุ่น สิบสาม หมู่บ้าน ท้องที่อำเภอพนมประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หก แห่งได้แก่ เทศบาลตำบลพนม ครอบคลุมพื้นที่ตำบลพังการทั้งตำบล และบางส่วนของตำบลพนม เทศบาลตำบลคลองชะอุ่น ครอบคลุมพื้นที่ตำบลคลองชะอุ่นทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลพนม ครอบคลุมพื้นที่ตำบลพนม เฉพาะนอกเขตเทศบาลตำบลพนม องค์การบริหารส่วนตำบลต้นยวน ครอบคลุมพื้นที่ตำบลต้นยวนทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลคลองศก ครอบคลุมพื้นที่ตำบลคลองศกทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลพลูเถื่อน ครอบคลุมพื้นที่ตำบลพลูเถื่อนทั้งตำบล อำเภอพนมนั้นเป็นอำเภอที่อุดมไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ ทำให้มีทรัพยากรธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ ก่อกำเนิดให้มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมาย โดยอำเภอพนมมีพื้นที่อุทยานแห่งชาติถึงสองแห่งคือ อุทยานแห่งชาติคลองพนม และอุทยานแห่งชาติเขาศก ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดแห่งแรกและแห่งเดียวของดอกบัวผุด ดอกไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยความงามของธรรมชาติและขุนเขา ทำให้มีคำขวัญที่ว่า ภูเขาสวย รวยเขาเสียบหมอก อีกทั้งยังได้รับสมญานามว่า กุ้ยหลินเมืองไทย จากทัศนียภาพบนเขื่อนรัชประภา โดยเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาศก การเดินทางจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีใช้เส้นทางสุราษฎร์ธานีตะกั่วป่า ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติเขาศก มีพื้นที่ครอบคลุมในท้องที่อำเภอพนม และอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสภาพพื้นที่เป็นธรรมชาติอันกว้างใหญ่ ปกคลุมไปด้วยป่าดิบชื้น ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมดของอุทยานแห่งชาติ ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงต่ำสลับซับซ้อน พื้นที่ราบมีน้อย พื้นที่ส่วนหนึ่งด้านทิศเหนือบริเวณคลองพระแสง เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เกิดขึ้นเนื่องจากการก่อสร้างเขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลาน ประกอบไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาชนิด อุทยานแห่งชาติเขาศกมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสองจุดห้า ไร่ ได้มีการจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บัวผุดเป็นกาฝากชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่บนรากและพืชจำพวกเถาองุ่นป่า ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า ย่านไก่ต้ม มีลักษณะเด่นที่ดอก ซึ่งเป็นดอกเดี่ยว ขึ้นจากพื้นดิน มีขนาดใหญ่ มีกลิ่นเหม็นมาก จะมีให้เห็นในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม ดอกตูมอยู่จะคล้ายกับหม้อขนาดใหญ่ มีกลีบหนา จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของดอก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ที่โคนของดอกมีกลีบน้ำสีน้ำตาลอมเหลือง เรียงสลับซับซ้อนกันอยู่ ภายในดอกจะมีแผ่นแบนคล้ายจาน ด้านบนมีปุ่มคล้ายหนามแหลม จานนี้จะซ้อนเกสรตัวผู้และรังไข่ไว้ด้านใน ดอกจะบานอยู่ได้เพียง สี่ถึงห้า วันเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะค่อยๆดำเน่าไป ดอกบัวผุดพบในอำเภอพนม บนพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาศก ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี อุทยานแห่งชาติคลองพนม อยู่ในท้องที่ตำบลคลองศก ตำบลพนม และตำบลพลูเถื่อน อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ไร่ ได้จัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม